สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ คอเอ๋ยคอคนนะคะ วันนี้เราจะพูดเรื่องคอเอ๋ยคอคนนะคะ มนุษย์เราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ออกจากท้องแม่มา ก็สัมผัสความทุกข์ก่อนอันดับแรกนะคะ พอออกจากท้องแม่เนี่ยก็จะร้องเลยล่ะ อันดับแรกนั่นแสดงให้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนต้องเผชิญกับความทุกข์นะคะ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อจากนั้นเมื่อคุณแม่เลี้ยงดูนะคะ ฟูฟัก ป้อนนม ป้อนน้ำ ป้อนข้าว แล้วก็เริ่มฟังภาษามนุษย์ได้เข้าใจ รู้จักกิริยาท่าทางที่อยู่ตรงหน้า รู้จักอารมณ์ของคนอื่น จากเด็กที่ออกจากท้องคุณแม่ร้อง จากนั้นเขาก็เริ่มเรียนรู้พัฒนาการ จากร้องไห้ก็เป็นสู่หัวเราะนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าคนเราเนี่ยพอมาเกิดเนี่ย มนุษย์เราที่มาเกิดเนี่ย หลีกเลี่ยงการร้องไห้ไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะพบเจอความสุข ความถูกอกถูกใจ ก็กลายเป็นเสียงหัวเราะนะคะ คอเอ๋ยคอคนนะคะ <laughs> หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ฟูฟักเลี้ยงดูจนถึงวัยเข้าโรงเรียนนะคะ ยุคก่อนยุคใหม่ยุคเดี๋ยวนี้ ทุกๆคนก็จะต้องเข้าโรงเรียนนะคะ พ่อแม่จะต้องผลักดันให้เรียนหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กในชนบทตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเดินไปโรงเรียนนะคะ เช้าขึ้นมาก็ต้องอาบน้ำบ่อเย็นๆ น้ำใสในบ่อเห็นตัวปลาเล็กๆ จากนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็จะแต่งตัวให้กับลูกๆที่อยู่ในครอบครัวนะคะ แล้วก็เริ่มก้าวขาออกจากบ้าน เดินไปโรงเรียนทุกๆวัน คุณพ่อคุณแม่ก็จะสั่งว่าระวังนะลูก เดินข้างๆทางนะลูก ต้องรู้จักระวังตัว ใครชวนพูดชวนคุย ลูกต้องระวัง แล้วก็ต้องเดินไปให้ถึงโรงเรียนนะลูก เชื่อฟังคุณครูที่สอน จำชื่อครูประจำชั้นให้ได้ แล้วอย่าลืมรับประทานอาหารหลังเลิกเรียนหรือได้เวลาพักเที่ยงนะคะ เด็กในชนบทตามหมู่บ้านต่างๆ ก็จะพกข้าวห่อเป็นปิ่นโตบ้าง ข้าวกล่องบ้าง หมู่บ้านไหนที่ลำบากยากจน คุณพ่อคุณแม่ก็จะเอาใบตองห่อข้าวให้กับลูก พาไปโรงเรียน เรียกว่าคดห่อไปโรงเรียนนะคะ ครอบครัวที่ยากจนก็มีหลายๆแห่งนะคะในประเทศไทยเราในสมัยก่อนเมื่อ 50 ปี 60 ปี 70 ปี ความลำบากยากจนในชนบทที่คุณพ่อคุณแม่พยายามที่จะให้ลูกเรียนหนังสือ คดข้าวห่อด้วยใบตองนะคะ แล้วก็เอาเชือกก้านกล้วยมัดใบตองอีกทีหนึ่ง รับประทานเสร็จก็ <laughs> ทิ้งถังขยะนะคะ ใบกล้วยก็ไม่ต้องพากลับบ้านนะคะ ชีวิตเด็กน้อยหลายๆหมู่บ้านในประเทศไทยเรา ได้สัมผัสชีวิตไปตามคนละแบบนะคะ คนละยุคนะคะ สมัยก่อนนั้นน้ำค้างก็สะอาดนะคะ ไม่มีสารพิษจากการฉีดหญ้า หรือว่าฆ่าแมลง เด็กๆเล่นน้ำค้างบนยอดหญ้าได้อย่างปลอดภัย แต่ยุคนี้เล่นน้ำค้างบนยอดหญ้าคงจะไม่สะอาด จะเอามาแย่ตาแย่อะไรก็ไม่ได้อันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านผู้ฟังหลายๆท่านย้อนยุคไปในอดีตนะคะ ตั้งแต่ 60 ปี 70 ปี 80 ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ คุณท่านที่มี ความหลังเขาเรียกว่าความหลังในอดีตที่ผ่านมาได้พบเจอธรรมชาติ ดอกไม้ มวลดอกไม้ ดอกหญ้าริมถนนที่ลูกหลานเดินผ่านไป จนกว่าจะถึงโรงเรียน ฝนตกบ้าง ฝนแล้งบ้าง ตลอดปี จากป.1 ป.2 ป.3 เรื่อยไปจนถึงป.7 นะคะ พูดเรื่องคอเอ๋ยคอคนนะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านได้รับฟังอย่างมีความสุข แล้วก็มีรอยยิ้มไปด้วยกันนะคะ เด็กๆนักเรียนเมื่อไปถึงโรงเรียนเข้าป.1 คุณครูก็จะสอนว่า กอเอ๋ยกอไก่ ขอเอ๋ยขอไข่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรานะคะ คอควายเข้านา คอคนขึงขัง อันนี้ล่ะค่ะ คอคนขึงขัง <laughs> นะคะ สมัยก่อนเขาก็ท่องกันแบบนี้ หรือว่าบางโรงเรียนเขาไม่ได้ท่องแบบนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงคอคน คนก็คือมนุษย์นี่แหละค่ะ ความทุกข์ที่ออกจากท้องแม่เมื่อคุณแม่แบ่งคลอดออกมาแล้วก็ร้องอูแว่แว่ด้วยการแผดเสียง แล้วก็เจริญวัย เจริญวัยเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่นะคะ จากวัยรุ่นสู่วัยสาว จากวัยสาวสู่วัยครอบครัว ถ้าเด็กผู้ชายก็เช่นกัน เด็กๆเรื่อยจนวัยรุ่น จากวัยรุ่นก็สร้างฐานะครอบครัว รู้จักความรัก รู้จักความทุกข์นะคะ จากนั้นก็หล่อหลอม จากสิ่งรอบข้างดีบ้างไม่ดีบ้าง ความเป็นมนุษย์นะคะ ที่ใครๆมักจะปลูกฝังว่าเกิดมาแล้วอย่าเสียชาติเกิดในความเป็นมนุษย์ ดังนั้นจึงควรอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักให้มากนะคะ ต้องได้ครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นอันดับแรกนะคะ ครูบาอาจารย์ที่ดีนั้นจะสอนให้รู้เส้นทางของอนาคต เส้นทางไหนผิด เส้นทางไหนถูก เส้นทางไหนเจริญ เส้นทางไหนที่เรียกว่า เสียความเป็นคน เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ผ่านมาจนโตจน มี เหย้ามีเรือน มีลูกสะใภ้มีลูกเขย หลานหลินจนผมหงอก ผมขาว ร่วงโรย แล้วก็ สู่ธาตุพื้นดิน นั่นก็คือ เมื่อเผาเมื่อฝังก็กลายเป็นขี้เถ้ากลายเป็นน้ำเหลือง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อยากให้มนุษย์ดีๆมีความชื่นใจ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บนโลกใบนี้ที่มีทั้ง ความทุกข์ความโศกนะคะ มีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ที่จะประโลมจิตใจ ให้เข้มแข็ง แม้นบางครั้ง ความอ่อนแอเกิดขึ้น กับมนุษย์ทั้งหลาย แต่ให้ตระหนักว่าความเป็นมนุษย์นั้น เราเริ่มรู้จักความทุกข์ทันทีที่ออกมาจากท้องแม่ นั่นก็คือเสียงของเราที่เปล่งออกมา เป็นเสียงร้องไห้ นะคะ เราจะพบความสุขทีหลังค่ะ เราจะพบความสุขทีหลัง เมื่อเราเรียนรู้และหาความสุขได้เจอ แล้วก็จดจำไว้ในหัวใจว่าสิ่งใดคือทุกข์ สิ่งใดคือความสุขที่แท้จริง บางครอบครัวเหนื่อยแสนเหนื่อยตะเกียกตะกายหาความรวยใส่ตัว เย่อหยิ่งจองหองสารพัดสารเพ จนลืมไปว่าวันหนึ่งก็ต้องตาย จากโลกนี้ไป สิ่งที่เอาไปได้นั่นก็คือ กรรมดีกรรมชั่ว นะคะ ความดี ความชั่ว ชื่อเสียงจะโด่งดังขนาดไหน ถ้า ในความโด่งดังนั้น ดังในทางที่ผิด ตายไปชื่อเสียงก็จะโด่งดังในทางที่ผิด ตราตรึงอยู่ ในโลกมนุษย์ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักชื่อเสียง ในด้านที่เสื่อมเสีย ดังนั้นอีกเช่นกัน มนุษย์ที่ใฝ่ดี ไม่ทะเยอทะยานจนเกินเหตุเกินผล ไม่ลบหลู่ผู้ใดไม่เหยียดหยามผู้ใด รู้ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายตายช้าตายเร็วตายดีตายโหงตายแบบไหนก็เรียกว่าตายทั้งนั้น จะโรคร้ายโรคมะเร็งโรคหัวใจ เส้นเลือดตีบ คนรวยคนจน เวลาตายแล้วนะคะ แบ่งแยกไม่ได้ค่ะ เส้นทางเดียวกันคือความตาย ไม่ว่าจะรวยขนาดไหน จนขนาดไหน เวลาเข้าเตาเมรุเผาศพ ควันก็จะลอยลอยขึ้นท้องฟ้า แยกไม่ออกหรอกค่ะ ว่าจนหรือรวย มันปะปนกันหมดละค่ะ อย่างเช่นศพโน้นเผาคนรวย วัดโน้นเผาศพคนรวย วัดโน้นอีก เผาศพคนจน ควันก็จะลอยขึ้นปล่องขึ้นปล่องขึ้นปล่องลอยละลิ้วละลิ้วละลิ้ว ความจนความรวย ลอยเป็นธาตุอากาศ เรียกว่าควัน มันรังเกียจไม่ได้หรอกค่ะ ถึงเวลานั้นแล้ว คนรวยก็รังเกียจคนจนไม่ได้ คนจนก็ <laughs> หนีคนรวยไม่ได้เช่นกัน ควันของศพคนจนคนรวยที่ลอยขึ้นจากปล่องเมรุเผาศพ มันจะปะปนกันไปหมดล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นพวกที่เย่อหยิ่งจองหองหลงในศักดิ์ศรีบ้าๆบอๆ ไม่สามารถจะไปยืนชี้ได้หรอกค่ะว่า โอ้ย ไอ้ควันที่ลอยจากปล่องนั้นน่ะ ศพ เป็นควันศพพ่อกู เป็นควันศพแม่กู ย่ากู ปู่กู มันลอยคละคลุ้งไปหมดแหละ ศพคนจนคนรวยจะเผาแล้วมันก็ลอยขึ้นจากปล่องเมรุเผาศพนะคะ เพราะฉะนั้นให้ลดทิฐิความเย่อหยิ่งจองหองนะคะ คลอดออกมาทางช่องคลอดนะคะ เหมือนกันหมดทุกคน ไม่มีใครคลอดออกมาจากทางช่องปากหรือว่าช่องรูจมูกนะคะ เวลาตายก็เหมือนกัน ก็ตายเหมือนกันหมดเส้นทางแห่งความตาย ตายแล้วก็กลายเป็นเถ้าถ่าน กลายเป็นน้ำเหลือง ถ้าฝังดินก็กลายเป็นน้ำเหลืองน้ำเน่านะคะ ถ้าเผาก็เป็นขี้เถ้านะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียชาติเกิด หมั่นสร้างความดี หมั่นสร้างดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สอนกันแบบให้เป็นคนดี เลิกอบายมุข เลิกขายยาเสพติด เลิกค้ามนุษย์ แข่งรวยกันไป ผลสุดท้ายก็ตายอยู่ดีอะค่ะ นี่แหละคอเอ๋ยคอคน ที่เรียกว่าเป็นมนุษย์ บทเรียนในชีวิต ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่แน่นอน ความสุขก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ความทุกข์อัปยศอดสูก็เป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เราต้องเลือกความสุขที่ถูกต้องนะคะ อย่าเสียชาติเกิด เพื่อนๆมนุษย์ทั้งหลาย จงตั้งสติ ไม่ว่าจะอยู่ในเรือ หรืออยู่ตรงไหน ปลอบใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง จงเป็นคนดีตลอดไป และอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยความปลอดภัย ด้วยความมีองค์ประกอบของมนุษย์ที่ดี ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่รกโลก รกแผ่นดิน หาความดีไม่ได้ จำไว้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย คอเอ๋ย คอคน